หลานขอกินตำหุ่งแล้ววันนี้มนน้องเขาไหม สวัสดีครับเผ็ดเผ็ดเอาน้ำมาน้ำเอาน้ำมาน้ำพี่น้อง ซื้อไก่ย่างมาซื้อน้องเมฆกิน เดี๋ยวลุงป้อนเดี๋ยวลุงป้อน เอา กัดกินได้ลูก กัดกินได้ลูกเอ้ย มาเอาลุงสีไข่ เอาเลยพี่น้องมาเด้อ กินฮอตตำหมกหุ่งได้พี่น้องเลยมันเผ็ดได้ลูกเอ้ย กินฮอตตำหมกหุ่งมาเลย
คุณนายกินไก่บ่ลูก หนู หนูไปกินไก่เร็วไก่กับน้องเร็ว ไปแม่บอกนะ ไปกินไก่กับน้องเมฆไป เร็วๆ เออป้อนใส่เข่านะลุงกินใส่เข่าน้ำได้ค่ะ เออ
กินตำหมกหุ่งนี่ไง
ช่างมันนั่นมันเคยกิน
มันเผ็ดแล้ว
เผ็ดก็สร้างกินได้เดี๋ยวขอใช้น้ำ
มันเผ็ดได้ลูกเอ้ย เอาน้ำมาน้ำเด้อเอาน้ำมาให้หลาน ทำยังไงลูก นะพี่น้อง
อ๋อให้หลาน
กินเก่งกินได้เลย
ไก่ยังสมาโตน้อยโตรีบตายแต่ตัวละ70
ครับผม
เขาซื้อมาเมื่อตัว70โตไง
เขาน้ำ เป็นยัง ก็เบา อะไรเนาะมึงยังไง อยากกินแล้วตำมะฮุ่งบัดเนี่ย ใครบ่อยากพี่น้องอยากกินแล้วตำมะฮุ่ง พี่น้องกันที่ว่าค่อยให้ร้านกินเผ็ดแล้วเนาะบัดนี้
อ้าวตำเหรอ
มานี่มา มันกินตำหุ่งเนี่ยล่ะ <laughs> มาน่าจะกินบ่มาน่า กินไก่มาน่ากินไก่เด้อ แม่กินตำบักหุ่งบ้านผู้ใหญ่พี่น้องเลย อันนี้ลูกดึงให้มา เจ้าติดน้ำไหล อ้าวกินตำบักหุ่งหมดเลย
แซ่บอยู่ป่ะตำหุง
จะแซ่บอยู่ ลูกเจ้ากินบ่
โอ้มันบ่กินดอก กินโลด
ตัวไก่จอยไก่ตัวนี้
เออไก่น้อยแท้ จะแตก
ครับ เอาเรื่องพี่น้อง ผมมีผักเลยมาเลย กินลูก มันมาไกลบ่ มาก็ตำหุ่ง ยังบ่เผ็ดแห้ง อ่อนๆเนี่ย แล้วเพิ่นเคยกินกับแม่เพิ่นพี่น้องมันเลยกินได้ เก่งก็น้องมาน่าละน้องมาน่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ <laughs> กินน้ำน้ำกินน้ำน้ำมันมีเผ็ดแล้วลูก มันตัวน้อยก็ยังมีเขี้ยนอยู่ ยัง มาเด้อยังมือลมเด้อ กินนี่น้ำ ไก่บ่ค่อยอยากไก่กินแต่ตำบักหุ่ง มีแมวความเด้อพี่น้อง เอาลูกกินซิกินซิ เอา โอ้ยคือแต่เนาะ ไก่อะ ไก่รุ่น ทำมาเครื่องหนึ่งของไก่ย่างวิเชียร เก่งจังเลย เก่งเลยลูก ป้ากินเผ็ดได้ ยอดเลย อ่ะ กินไก่นะมันยังไม่เผ็ด เพราะลุงกับหิวเข่าเพื่อน ไก่มันเป็นตัวของมัน กับน้องเมฆ ไก่น้อย มันมาไก่แล้วเนี่ย เพื่อนเนี่ย เอา นั่น ค่ายกินมาเพื่อน ถามว่ามันมาไก่ มันเบื่อบ่คือยังไงมันกินดูบ่
เต็มทางในทางนี่ปั่นนะเด้อนี่เด้อปั่นรถนี่
ตำหูเอา
บ่ต้องให้มันเต็มทางปั่นรถ
เว้ย เอาไหม
ไม่ ยังบ่แล้วอยู่บ่
เบิ้งกล้องกันแน่นอน กินตำหุงเก่งไงเงินบ้า
เออ
เอาโอเคครับ